สวัสดีครับ วันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของกระบอกลมนะครับ ในหัวข้อเรื่องวิธีการดูว่ากระบอกลมเราต้องเปลี่ยนชุดซ่อมหรือว่าเปลี่ยนทั้งกระบอกนะครับ ตัวนี้ในกรณีที่เป็นกระบอกลมรุ่นหรือแบรนด์หรือยี่ห้อ หรือมีที่มีชุดซ่อมรองรับนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะรู้ได้ไงว่ากระบอกลมรุ่นนี้ยี่ห้อนี้มันมีชุดซ่อมรองรับ ถ้าให้ดีถ้าให้ชัวร์ก็คือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากยี่ห้อจากแบรนด์ที่เราซื้อมาได้เลยนะครับ ว่ามีชุดซ่อมไหมนะครับผมโดยปกติส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระบอกลมมาตรฐานตัวนี้ผมยกตัวอย่างเป็นกระบอกลม standard มาตรฐาน เขาจะมีชุดซ่อมให้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูข้อพิจารณากันว่า ตัวไหนดูยังไงนะครับว่ามันต้องเปลี่ยนซีลหรือเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ถ้าท่านไหนเขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ มีประสบการณ์การดูอันนี้ก็คือง่ายนะครับ ดูง่าย แต่ท่านไหนถ้ามีอ่ามีประสบการณ์ในการดูในการดูยังน้อยอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมาแชร์เล่าจากประสบการณ์ให้ฟังครับว่าข้อควรพิจารณาว่ามันมีอะไรบ้างที่จะมาดูกันนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นกระบอกลมอ่ากระบอกลมตัวอย่างที่ผมมีนะครับ แล้วก็ได้ถอดตัวเหล็กดังออกมาแล้วเป็นกระบอกแบบเหล็กดังจะอ่าถอดแกะให้ดูว่าเราต้องดูตัวไหนบ้างนะครับอ่าตัวนี้ก็จะมีถอดออกเป็นฝาหน้าฝาหลังแล้วก็ลูกสูบเนาะอ่าผมก็จะมาแยกเป็นส่วนๆแล้วกัน แยกเป็นส่วนๆแล้วกันนะครับ ว่ามันต้องดูเป็นดูส่วนๆไหนบ้างอย่างละเอียด เอาที่อันดับแรกตัวท่อละกันตัวท่อ ท่ออลูมิเนียมนะครับ ท่ออลูมิเนียมนะครับ ถ้าท่ออลูมิเนียมนะครับ ส่วนใหญ่ที่มันที่มันจะเสียนะก็คือเกิดการกระแทกการหล่นหรือหรือตัวแกนตัวเนี้ยตัวแกนตัวนี้มันงัดนะครับ ตัวงัดพอมันงัดเกิดการงัดงัดระหว่างท่อทำให้ท่อนะครับ ท่อเป็นรอยนะครับ ท่อภายในเป็นรอย หรือตัว ไอ ดี โอ ดี ไอ ดี ของท่อเนี่ยบิดเบี้ยว หรือมีอะไรตกหล่นใส่อย่างเงี้ย ท่อตกหล่นใส่อย่างเงี้ย ท่อก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ครับ มันจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่า เราเปลี่ยนเฉพาะท่ออลูมิเนียมได้ไหมอ่า ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ ขึ้นอยู่กับแบรนด์สินค้านั้นๆ สอบถามได้ครับ แต่ส่วนใหญ่สามารถเปลี่ยนได้ครับ เขามีท่ออย่างเงี้ยตัดเฉพาะท่อ ก็แจ้งไปว่าต้องการท่อ bore size ขนาดเท่านี้ stroke เท่านี้นะครับ เขาก็จะตัดเปลี่ยนท่อใหม่ให้ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์และยี่ห้อนั้นๆด้วยนะครับ แล้วใช้ท่อยี่ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นได้ไหม ถ้าเป็นขนาดท่อ ไอ ดี โอ ดี เท่ากัน มันก็สามารถใช้ได้ครับ มันไม่ มันไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องท่อตัวนี้ ก็คือส่วนใหญ่ท่อมันก็จะเป็นท่อมาตรฐานอยู่แล้วเนาะ ท่อมาตรฐานที่ใช้สำหรับทำกระบอกลมอยู่แล้ว มันจะเป็นของยี่ห้อไหน ก็ ก็สามารถน่าจะเปลี่ยนได้ ส่วนใหญ่เปลี่ยนได้ นอกจากจะเป็นท่อแบบแปลกๆพิเศษพิเศษ อันนี้ก็ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นท่อสแตนเลส ท่อเหล็กที่ทำ ทำมาเองเงี้ย อาจจะเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยครับผม อ่า แต่ท่อส่วนใหญ่มาตรฐานก็เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้ อันนี้เรื่องท่อเนาะ โอเค ถ้ามันไม่เสียหาย มันยังดูดีอยู่นะครับ ก็ ก็เปลี่ยนจากชุดซ่อมได้นะครับ ตัวเรื่องท่อ ต่อไป ต่อ ต่อไปแกนครับ แกน แกนกระบอกนะครับ ปัญหาหลักๆของแกนกระบอกก็คือ เวลาใช้งานไปนานๆ แล้วมันพอมันงัดกับท่อตัวนี้ครับ พอมันงัดตัวคอตัวตีนงัดกับท่อ พองัดกับท่อเสร็จปุ๊บ พวกแกน พวกอ่าปลายแกนนะครับ ปลายแกนหรือไกแกนพวกเนี้ย มันมีรอย รอยนะครับ มีรอยในการงัด มีรอยในการขูดนะครับ มีรอยในการอ่าเป็นร่องรอยขูดขีดหรือพวกอ่าขี้ลงขี้เหล็กที่มันมาขีดท่อนะครับ ท่อหรือว่ามันมันมางัดกับฝาเงี้ย มันมางัดกับฝาเนี่ย กินฝาตัวเนี้ยทำให้มันเป็นรอย มันไม่ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เหมือนเดิมเช่นกันครับ เราสามารถเปลี่ยนเฉพาะแกนได้ไหม ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยี่ห้อมาตรฐานหน่อยนะครับ เขาก็ให้เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเฉพาะแกน เปลี่ยนเฉพาะท่อ ถ้าฝายังดีอยู่ก็เปลี่ยนได้ครับ ไม่มีปัญหา หรือถ้าแกนยังดีอยู่ครับ จะดูยังไงว่าแกนดีหรือไม่ดีก็คือเอาตาดูครับ ใช้ตาดู <laughs> ใช้ตาดูจริงๆ <laughs> ง่ายสุดคือใช้ตาดูครับ อ่ะ ดูดูว่ามันเรียบ มันเนียนไหม มันโค้ง มันงอ มันตรงไหมนะครับ มันตรงไหม ไปกิ้งกิ้งดูนะครับผม ก็คือวิธีการให้ดูว่ามันตรงหรือไม่ตรงก็ดูกิ้งกิ้งเหล็กดูเงี้ย ถอดออกมาให้หมด มันก็รู้แล้ว หรือถ้าคนมีประสบการณ์หน่อย เขาก็ เขาก็ดูออกว่ามันโก่ง มันโค้งไหม มันงอไหม ถ้าเป็นแกนสั้นๆส่วน ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยงอ แต่ถ้ายาวๆมันก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ อันนี้เรื่อง อ่ะ ผ่านไปกับแกนนะครับ ถ้าแกนโอเค มันก็เปลี่ยนเฉพาะตัวลูกสูบภายในหรือว่าตัวโอลิง โอลิงข้างในได้นะครับ อันนี้ผ่านไปแกนนะครับ ต่อไป ต่อไปตัวฝาหน้า ฝาหน้าครับผม ฝาหน้า โอเค ฝาหน้าส่วนใหญ่ที่มันจะพังก็คือตัวอลูทองเหลืองเนี่ย ตัวทองเหลืองตัวนี้ครับ ตัวทองเหลืองเนี่ย ตัวทองเหลืองเนี่ย ทองเหลืองตัวนี้จะเป็นตัว รับแกนเนาะเวลามันเคลื่อนที่อีกทีหนึ่งรับแกนตัวเนี้ย บางครั้งอ่าแกนมันงัดนะครับแกนมันงัดเวลามันเคลื่อนที่มันเกิดเกิดแรงที่อ่าทำให้มันโหลดหรืออะไรก็ช่างภายในที่ทำให้มันแกนมันงัดงัดกับคอตัวนี้ทำให้คอเป็นสึกคอก่อนนะครับทอก่อนท่อคอมันสึกนะครับ ก็ทำให้ตัวทองแดงตัวนี้มันสึกทองเหลืองโทษทีครับทองเหลืองตัวนี้มันสึกก่อนนะครับมันก็ใช้งานไม่ได้หรือเราเปลี่ยนเฉพาะซีลโอริงไปซีลไป อ่าเปลี่ยนเฉพาะซีลคอไปมันก็สักพักหนึ่งมันก็รั่วครับผม มันก็ใช้ได้อายุการใช้งานไม่ได้นานครับมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งกระบอกหรือเปลี่ยนทั้งฝาว่าไป เหมือนกันครับเหมือนกัน บางยี่ห้อบางแบรนด์เปลี่ยนเฉพาะฝาก็ได้มีฝาหน้าฝาหลังแยกขายนะครับอ่า มันแล้วแต่ครับแล้วแต่ถ้าเป็นยี่ห้อที่แบบดูดูแพงๆดูหน่อยมันก็เขาก็มีอะไรเปลี่ยนก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ อ่ายี่ห้อหรือแบรนด์สอบถามผู้ขายได้เช่นกันนะครับผู้ขายได้เช่นกันเนาะ แต่ถ้าบางบริษัทบางงานเขาขี้เกียจจะมายุ่งตัดปัญหาพวกนี้ไปก็เปลี่ยนทั้งตัวเลยจบนะครับ มันก็แล้วแต่แต่ถ้าจะให้เช็ค ให้เขาเรียกว่าให้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับมาเช็คว่า อ่าคุ้มค่ากับตัวตัว ตัวตัวใช้งานนะแต่คุ้มค่ากับเวลาอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ไปวัดดูกันนะครับว่าเวลา มีเวลามาเช็คมาดูอย่างละเอียดอย่างแค่นี้หรือเปล่านะครับผม โอเคก็ถ้าถ้ามันเป็นพวกทองเหลืองสึกก่อนพวกเนี้ยมันมันก็สามารถที่มันก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับถามว่าเปลี่ยนเฉพาะตัวทองเหลืองได้ไหมก็ ก็ขึ้นอยู่กับนี่แหละครับขึ้นที่ยี่ห้อบ้างนะครับหรือบางที่เขาก็เอาไปให้โรงกลึงเขาตอกอัดอัดตัวทองเหลืองออกแล้วก็ใส่ใหม่อย่างเงี้ยครับมันมันทำได้ไหมมันก็ทำได้ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับฝาฝาฝาหน้าเนาะ อ่าภาพรวมก็คือนี่แหละดูดูว่ามันมีร่องมีรอยหรือว่ามีอะไรเกิดจากการงัดเกิดจากรอยขีดรอยข่วนหรือทำให้ อ่ามันเป็นบาดเป็นแผลอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกตัวอ่าอลูมิเนียมโดนกระทงกระแทกบิดเบี้ยวอย่างเงี้ย มันก็ก็ต้องเปลี่ยนทั้งตัวนะครับมันไม่สามารถที่จะเอาตัวเดิมมาเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนชุดซ่อมได้ คือมันเปลี่ยนได้มันอาจจะใช้งานระยะเวลามันได้ไม่นานได้ไม่คุ้มค่ากับเปลี่ยนตัวใหม่ประมาณนี้ เหมือนกันครับเหมือนกันกับตัวฝาหลัง นะ ฝาหลังก็มาดูมาดูภาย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 ในนะครับดูภายในว่าโอเคมันโดนกัดโดนก่อนโดนงัดไหมอ่าโดนอะไรอัดเข้าไปเพราะบางครั้งเวลา เวลามันทำงานบ่อยๆหรือนานๆเข้าไปอ่ะมันจะมีพวกถ้า ความสะอาดของลมไม่ดีครับมันจะมีขี้ลงขี้เหล็กฝุ่นละอองเข้าไปพอสะสมอัดเข้าไปอัดเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้พวกตัวอลูมิเนียมพวกนี้ครับอลูมิเนียมพวกนี้มันมันสึกก่อนนะครับสึกก่อนหรืออาจจะเกิดการงัดการกระแทกมีของอะไรมากระแทกทาง ใส่ไปทำให้มันเสียหายได้นะครับอันนี้ก็คือ การพิจารณาการวิเคราะห์การดู เกี่ยวกับเบื้องต้นกันเบื้องต้นว่า กระบอกลมที่เรามีเนี่ยที่เราถอดมาเช็คเนี่ยมันจะเปลี่ยนชุดซ่อมได้หรือไม่ หรือมาดูดูว่าต้องเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับ ก็นั่นครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัว ยี่ห้อและแบรนด์ที่เราต้องการที่ที่เราที่เรามีอยู่นะครับ อย่างเช่นเนี่ยก็ถ้าฝาหน้ามันพังซื้อเฉพาะฝาหน้าได้ไหม นะครับ บางยี่ห้อบางแบรนด์มันก็มีขายแยกนะครับมีมีเฉพาะฝาหน้า มีเฉพาะฝาหลังนะครับมีขายเฉพาะแกน มีขายเฉพาะตัว ลูกสูบมีขายเฉพาะตัว ท่อแยกอย่างเงี้ยครับก็ อันนี้ก็เพื่อให้เขาเรียกว่าประหยัดประหยัดราคาถ้า ให้มัน ดูเหมือนกับคุ้มค่าใช้งานคุ้มค่าประหยัด การใช้ประหยัดราคาเกี่ยวกับที่เราจะซื้อเป็นตัวนะครับผม อ่า โอเคก็มีประมาณนี้ครับผมยังไงก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับถ้าให้ดีนะครับถ้าให้ดีที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นก็คือ ถ้าเรามีของยี่ห้ออะไรอยู่ก็ติดต่อยี่ห้อนั้นสอบถามข้อมูลได้ครับว่า มันมีขายแยกหรือเปล่าไม่มีขายแยกนะครับหรือว่าจะซื้อเป็นตัวแล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่าราคาซื้อเป็นตัวราคาซื้อเฉพาะฝาราคาซื้อเฉพาะท่อตัวแกนมันบวกลบคูณหารแล้ว โอเคก็สุดแล้วแต่ทีนี้สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินใจว่าต้องเปลี่ยนหรือว่าต้องซ่อมนะครับผม แต่ถามว่ามันมีสามารถเปลี่ยนสามารถซ่อมได้ไหมสามารถแยกได้ไหมมันก็ ก็ทำได้หลายแบบหลายอย่างขึ้นอยู่กับนะครับนั้นๆเนาะ โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมยังไงก็ ใครสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือคุยกันได้ครับหรือไม่ก็ ต้องการแนะนำตัวไหนก็แจ้งได้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ